ตัวงามครับตัวงามตัวงาม เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับพี่น้อง เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว แล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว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  ตัวสวยครับตัวสวย สวัสดีครับ มื้อนี้ออกล่องเรือครับมื้อนี้ มาล่องเรือ สี่คนห้าคนครับมื้อนี้
นั่นก่อนแก่งนั่น
มา
แก่งสูงด้วยนี่ นี่เลยนี่แก่งนี้นี่
นี่ปะ
ลงยาก มาก
อ้าวทำไงเราจะลงได้
จะลงทางไหน
อ้าว นั่งสมนั่งสมยังบ่เต็งเลยครับมื้อนี้ นั่งสมยังบ่ทันเต็งอยู่เดี๋ยวนี้ นิ่งเป็นนิ่งครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้นิ่งเป็นนิ่งเลย
หลุดว่ะ
ตัวงามครับตัวงามตัวงาม กินเลิกเว้ย กินเลิก มาเด้อขวัญเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วขวัญมาแล้วขวัญใหม่ขวัญมา งามครับใส่งามครับใส่งาม เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ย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  หลอกหลุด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  โอ้ยหลอกหลุดหลอกหัก หลอกหักหลอกหัก หลอกหักโปเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยหลอกหักแล้ว ลอกหักลอกหักลอกหัก ตายแล้วพี่น้องเอ้ย ขาลอกหัก เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้นี่ เสียสองหลังบ่บัดนี้ <laughs> ลอกหักแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้เนาะ เอาเก็บเก็บเก็บ ลอกหักแล้วพี่น้องลอกหักแล้วเก็บไปกัน เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว แล้วพี่น้องเอาแล้ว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  ตัวงามใส่งามครับใส่งาม แล้วพี่น้องเอาแล้ว เอาแล้ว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  ตัวสวยครับตัวสวย ใส่สวยครับใส่สวยใส่สวย เอาแล้ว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 